กลุ่มแรกก่อนนะคะในส่วนของโปรตีนนี้รดาเนี่ยอ้างอิงจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะท่านไหนที่ให้รดาดูแลอยู่นะคะการทานสาร อาหารรูปแบบเจลรดาก็จะส่งนะคะแบบแผนอาหารตัวเนี้ยไปให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นไกด์นะคะจะไม่ได้ เป๊ะๆสำหรับผู้ป่วยทุกคนแต่มันจะพอเป็น guideline นะให้เราดูได้ว่าเราควรจะทานอาหารแบบไหนแต่ผู้ป่วยแต่ละท่านที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยรดาต้อง ให้คำปรึกษาในรายละเอียดเป็นรายบุคคลอีกทีนึงนะที่ตัวนี้จะใช้เป็นอ้างอิงโดยทั่วไปก็จะใช้ตัวนี้ได้อยู่แต่ว่าถ้า ผู้ที่เข้ามาปรึกษาเป็นรายบุคคลรดาก็จะคำนวณให้ว่าในส่วนของโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยเราจะต้องคำนวณจากส่วนสูงนะคะผู้ชายเนี่ยคำนวณจากเอาส่วนสูงนะคะเอาส่วนสูงเนี่ยลบ100ผู้หญิงลบ105เพื่อที่จะได้น้ำหนักนะน้ำหนักในที่นี้คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะเอาน้ำหนักที่ควรจะเป็นมาคำนวณดูนะคะว่าเราควรจะได้รับโปรตีนน่ะวันละเท่าไหร่ควรได้รับพลังงานวันละเท่าไหร่แล้วก็จะทานแต่ละกลุ่มเนี่ยเท่าไหร่นะคะโดยที่ จะเฉลี่ยนะคะนับเป็นช้อนเนี่ยจะง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นกรัมเนี่ยเราจะงงค่ะว่าเอ๊ะแล้วต้องทานอาหารกี่กรัมเราจะไปชั่งยังไงนะคะก็จะใช้เป็นช้อนก็จะเข้าใจง่ายกว่านะคะเช่นถ้าสมมติว่าลบมาแล้วนะคะอย่างผู้ชายสมมติว่าผู้ชายสูง150นะคะ150ลบ100ก็คือ50นะคะเราก็สามารถที่จะมาดูช่องที่น้ำหนัก50นะคะก็โปรตีนที่ควรจะได้รับต่อวันก็คือ33กรัมแบบนี้นะคะแล้วก็จะดูช่องนี้เลยว่าเนื้อสัตว์ไข่นะคะทานได้5ช้อนกินข้าวอันนี้คือทั้งวันนะคะทั้งวันแล้วก็เราก็มาหารเป็นมื้อๆถ้าเราทาน2มื้อก็หาร2มื้อทาน3มื้อก็หาร3มื้อนะคะพวกข้าวแป้งนะคะข้าวแป้งก็จะ6ทัพพีนะคะผักก็จะ3ทัพพีผลไม้1ส่วนนะคะน้ำมัน12ช้อนชานะแล้วน้ำตาล 3-7 ช้อนชานะคะแล้วก็แป้งปลอดโปรตีน 5-7 แป้งปลอดโปรตีนเนี่ยเพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยจะจำกัดนะคะจะจำกัดในส่วนของโปรตีนเพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะไม่เพียงพอนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มแป้งปลอดโปรตีนได้แต่ทีนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ4ระยะ5เนี่ย GFR เนี่ยเหลือน้อยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยรดาก็อาจจะแนะนำให้ลดในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะลดเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะระยะท้ายๆเนื้อสัตว์ใหญ่จะให้ห้ามเลยแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยก็จะห้ามถ้าจะทานได้นะคะก็จะทานไข่ขาวได้บ้างมันก็ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าก็จะเขาเรียกว่าค่าของเสียเราสูงแล้วคือเราจะดูค่า ควบคู่กันนะคะ ดูค่าอัตราการกรองของไตแล้วก็ค่า BUN นะคะ เพราะจะส่งผลต่อในเรื่องของโปรตีนที่ย่อยสลายแล้วกลายเป็นยูเรีย ดูจากค่า BUN blood urea nitrogen ตัวนี้ถ้าสูงแล้วรดาก็จะแนะนำให้ลดในส่วนของเนื้อสัตว์ลงนะคะ เราถึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าถ้ามีใครเข้ามาปรึกษาแล้วเราก็จะถามข้อมูลนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะคะทานข้าวยังไงอยู่นะคะ ทานอาหารยังไงอยู่และจะควบคุมยังไงสำคัญมากๆเลย เพราะว่าบางท่านเนี่ยได้ตารางนี้ไปดูเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่เราบอกว่ามันเป็น guideline เนาะเป็นเบื้องต้นนะคะ เป็นภาพรวม แต่แต่ละท่านร่างกายแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะจำเป็นที่ต้องได้รับการปรึกษารายบุคคล